วันเข้าพรรษา คือวันที่พระภิกษุสงฆ์เริ่มเข้าจำพรรษา อยู่ณอารามแห่งใดแห่งหนึ่ง ในระหว่างฤดูฝน กำหนดตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8ถึงขึ้น15ค่ำเดือน11รวมเวลา3 เดือนเต็ม เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมิได้ทรงบัญญัติการจำพรรษา แก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูหนาวฤดูร้อนและฤดูฝน
ก็ ขอเจริญพร
พวกชาวบ้าน
เช้า
จึงเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า
เข้าพรรษา วันที่ 11
ไฉนพระสมณะสักยบุตร
กรกฎาคม
จึงได้เที่ยวจาริกไปตลอดฤดูหนาว
เริ่มทำวัตรเช้า
ฤดูร้อน และฤดูฝน
ก็
เหยียบย่ำพืชพันธุ์ต่างๆ
เข้าพรรษา
เสียหายเป็นจำนวนมาก และยังเบียดเบียนชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นจำนวนมาก ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินชาวบ้านเหล่านั้น เพ่งโทษติเตียนโพลธนา จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารภเหตุที่เกิดขึ้นนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เธอทั้งหลาย จำพรรษาตลอดไตรมาส วันเข้าพรรษานี้ มีสองอย่างคือ 1. ปุริมิกา วันเข้าพรรษาต้น หมายถึง เมื่อวันเพ็ญอาสาฬหะผ่านไปแล้ว วันถัดไปพึงเข้าพรรษาต้น คือวันแรม1ค่ำเดือน8 2. ปัจฉิมิกา วันเข้าพรรษาหลัง หมายถึง ถัดจากวันเพ็ญอาสาฬหะไปอีก1 เดือน พึงเข้าพรรษาหลังคือ วันแรม1ค่ำเดือน9การเข้าพรรษานั้น พระภิกษุต้องอยู่จำพรรษาตลอด3 เดือน ห้ามไปค้างแรมที่ไหน แต่ก็มีกรณียกเว้น สามารถไปค้างแรมได้เรียกว่า สัตตาหกรณียะ หมายถึง เมื่อมีเหตุจำเป็น พึงไปค้างแรมได้7 วัน ดังมีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ในสมัยหนึ่ง ได้มีอุบาสกชื่ออุเทน มีจิตศรัทธาได้สร้างวิหารถวายสงฆ์ไว้ ในโกศลชนบท เขามีความปรารถนาจะถวายทาน ฟังธรรม และอยากพบเห็นภิกษุทั้งหลาย จึงได้ส่งบริวารไปกราบนิมนต์พระภิกษุ บริวารจึงไปกราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย แต่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่รับกิจนิมนต์ เนื่องจากเวลานั้น อยู่ในช่วงของการจำพรรษา ไม่สามารถไปค้างแรมได้ บริวารจึงกลับไป แจ้งให้อุบาสกนั้นทราบ เขาจึงกล่าวโทษติเตียนภิกษุเหล่านั้นว่า เราส่งบริวารไปนิมนต์แล้วก็ไม่มา ทั้งทั้งที่เราก็เป็นทายก ผู้ก่อสร้างวิหาร และบำรุงสงฆ์ตลอดมา ภิกษุทั้งหลายได้ยินคำติเตียนนั้น จึงได้นำความไปกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงมีพุทธานุญาต ให้สัตตาหกรณียะได้ หมายถึง เมื่อมีเหตุจำเป็น พึงไปค้างคืนได้7 วัน เหตุจำเป็นมี5 ประการคือ 1. ทายก ปรารถนาจะถวายทานและฟังธรรม โดยส่งคนมานิมนต์ ทรงอนุญาตให้ไปได้ เฉพาะที่เขาส่งคำนิมนต์มา ถ้าไม่ส่งคำนิมนต์มาก็ไม่พึงไป 2. เพื่อนภิกษุและสามเณรอาพาธ เกิดความฟุ้งซ่าน มีความเห็นผิด ต้องอาบัติหนัก ต้องการทำความบริสุทธิ์ตามพระธรรมวินัย จึงไปเพื่อให้เธอออกจากอาบัตินั้น 3. สามเณรต้องการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ จึงไปเพื่อให้การอุปสมบท 4. บิดามารดาพี่น้องหรือญาติของภิกษุป่วย ไปเยี่ยมไข้ได้ 5. ไปเพื่อทำกิจของสงฆ์เช่น สิ่งก่อสร้างภายในวัดชำรุด แล้วจำเป็นต้องไปหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาปฏิสังขรณ์ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น ที่ไม่สามารถจะจำพรรษาในที่นั้นๆต่อไปได้ ทรงมีพุทธานุญาต ให้